วันนี้เราจะมาปลูกดอกไม้นะคะ เนื่องจากมันไม่มีผักก็ต้องปลูกดอกไม้แทนนะคะขั้นแรกเราก็ต้องฉีดน้ำให้ดินมันเปียกก่อน นี่ฉีดไปเลยให้ทั่วๆเลยนะคะ ดินอะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็เอาดอกไม้มา ต้นดอกนึงนะคะ ทีนี้เราก็เจาะหลุมมันเลยค่ะ แล้วก็ดอกไม้เสียบใส่นะคะ นี่อย่างนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ นี่นะคะ ขุดดิน แล้วก็เจาะลงไป โอ้ ดินมันถม นี่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ถมไป ถมลงไป แล้วก็สีอื่นบ้างนะคะ นี่ นี่ ไม่ต้องเอาออกนะคะ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องจะได้ จนจนกว่าจะหมด หยิบกำหนึ่งนะคะ นี่ นี่ได้สามต้นแล้วนะคะ ขอเอาแล้วก็ปลูกไปได้นะคะ นี่แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดนะคะ มีขุดหลุม นี่อย่างนี้นะคะ ถมดินให้น้องให้น้องมีสบาย แต่ว่าเราอ่ะก็ต้องเอาน้องไปแช่น้ำให้น้องดื่มน้ำก่อนนะคะ นะคะ นี่นะคะน้องก็เปียกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ สวยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ สวยมากเลยนะคะ นี่ บ๊ายบาย